I'm the jump master. Time to make some jaws drop.
อืม อืม
Let's find something good.
มีตี้แหละ
รู้พี่ลงตรงไหนผมก็ลงตรงนั้นผมไม่กด unfollow หรอกเพราะไม่มีเต้ลงข้างๆแล้ว
Landed near me.
เฮ้ยทำไมพี่มันทะลุลงมาข้างล่างเนี่ย
อ้าว
Already shot.
<laughs> ชิบ หายไม่รู้แล้วเนี่ย
Don't see the merchandise.
จะกันโบะ
Shotgun bolt here. Level 4.
อ่ะดึงมาก่อน
Nice choice. You got
อ่ะกูให้โอกาสมึงอีกทีนะคะ
มันเป็นผมผมโยนทิ้งไปนานเลยพี่ผมไม่ให้โอกาสแม่งหรอก
เฮ้ยเมื่อกี้มันยิงเมฟอยู่นะ
I'll take that.
แล้วบวกแล้วบวกแล้วบวกแล้วไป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 
Aren't you sweet?
กลางโดมใหญ่เลยนะ
Tossing thermite.
ไม่ถึงด้วยพี่เอ้ย
ปาไปงั้นแหละ
Tossing jump drive.
เอาลูดเฉย
ออกหนึ่ง
มีตัวหนึ่ง
Look out! Enemy here.
หมด
นอกอีกหนึ่ง
A new
ดาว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 
shields. I've chosen an upgrade.
บนข้างบนบนบนนี้บน นี้บนนี้
I have eyes on the enemy.
ลงไปล่างแล้วตัวหนึ่ง ทางนี้นี่
Watch out, enemy there.
ขึ้นไปละ
Reloading.
ข้างบนสะพาน
เอ้ยติดอะไร
ลงมาแล้วจิบบี้แม่งเอ้ย
Eyes on the enemy.
ตรงนี้
Look out, enemy here.
จิบบี้อยู่นี่ เร็วแถวนั้นเลย เสียงมันหายไปตรงเนี้ย นี่ไง ไอสัตว์นี่ <laughs> คิดว่าเนียนเหรอ
Another squad down.
นั่ง นั่งตัวร่วมอยู่นี่เอง
นั่งนิ่งเลยมึง กูก็หาเสียงไว้ว่ามันอยู่ไหนวะ
นั่งทำตัวกลมอยู่ตรงนี้เองเหรอ
Hold on, I need to heal.
กันโ
กูมีหูฟังในเวน
Recharging shields.
Opening shop. Come see the merchandise.
ใช้เสร็จแล้ว เอามา
Nice choice. <laughs> You got good taste. Don't mind if I do.
sniper อยู่ไหนวะพี่
มีเซน Sentinel อยู่ข้างบนหลังคา
อะไรนะ
sniper อีแม็กไหนแม็กไหน
แม็กซ์ไนไหน ไม่มีสามทั้งอัน
สองอ่ะ เมื่อกี้มันเห็นพี่ก๊อฟติ๊กอยู่อ่ะ
มาพี่ดึงมาแล้วเลย
อ๋อพี่ดูไปแล้วใช่ไหม
ดึงมาแล้ว
โอเค
เอาบ้านลองโบ
ผมถืออยู่พี่
โอ้ติด อยากได้ชาร์ไรเฟิลน่ะ ตรงนี้มีที่เปิด แค่แพ็กเกจตรงนี้นะ
ล่างสุด
I wonder what we'll find over there.
ไปไหม เร็ว
Shield battery here. Extra treasures here.
โอ้โห
You'll shield battery here.
เป่าสามอยู่ตรง นั้นอะ
I bet we'll find something good here.
ขอสักอัน
เดี๋ยวปักเสาให้ 2%
Let's do some shopping. Backpack here. Level 3. You are coming home with me tonight.
คูณ3ที่พื้น
ผมมี24
Remember who hooked you up. I've got your back.
เอามานี่
แค่ไปเก็ตตรงนี้นะ
Let's go there.
มีคนบินมา
เฮ้ยคนบินคนบิน
Enemy landed near me.
ตอนนี้
There's someone here.
นี่
ข้างล่าง
ตึกนี้ เลย
Enemy here.
ลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว ลงมาตึกนี้แล้ว
โอ้ย
ขึ้นนี่ นะ
This way, let's go.
โอ้ยโอ้โหอยู่นี่เลย
I cracked an enemy shield. Reloading.
เกือบล่วง
Yo, cracked
หมอก็แตก หมอเกือบน็อก หมอน็อกหมอน็อก
Down that one. Enemy shield cracked.
หมอที่นี่นะ
Giving my shield to recharge.
ไปชุบละ
ไปได้พี่
Recharging my shield.
Bam to the woozle.
ก็แตก
Sending out a decoy.
ก็แตกสอง
Launching jump drive.
Reloading. Enemies right here. Enemy shield.
ไอ้นี่นี่
ตีตีตี
ซ้าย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 พี่ก๊อฟซ้าย
น็อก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  เออกระสุนหมด
หมด
กระสุนหมดนะ
<laughs>
Using the decoy escape. Replicator here.
โอ้กระตุกว่ะ เฮ้ยใครยิงใครยิงใคร ยิง
Hold on, I need to heal.
มีจากฝั่งหนึ่ง200กว่า
One sec. Healing up. Extended light mag here. Level 2.
Shield battery here.
นี่เขาเปลี่ยน
ตี
Open up shop and shut 'em. Thermite grenade here.
นี่ของที่เราใช้ได้เลย
Remember who hooked you up? I've got your back.
ไม่มีอะไรเลยวะ
Don't mind if I do. We've got a minute until the ring closes.
โอ้โห เพิ่งเห็น
If you want it, bag it.
กระสุนหมดนี่หว่า
45 seconds. Ring's not too far. I'm okay. Thank you. Throwing jump pad.
แคมป์เกตโดนเล่นมาละเมื่อกี้มันยิงมาจากตรงไหนตรงนี้เหรอ อ๋อนี่นี่นี่เห็น ละ
Enemy over there. I wonder what they found.
โดดลงมานี่ละ
Ring's around the corner, and we've got 30 seconds. Woohoo, that's got a kick!
มาชูปะวะ ไม่ใช่นะวะ โลบ้านะที่เห็นอะ ไม่มาชุบด้วย
เฮ้ยเสียง
Backpack here. Level 2.
โอ้โหเลย
Bamboozles for the foolsles. It works, it rhymes.
Attention. Delivering care package.
เอ๊ะหรือมันออกทางไหนวะ
Ooh, I feel good about this care package. Shall we?
อาจจะมาทางนี้นะ
มีตู้เปิด
I wonder what we'll find over there.
มีรูบ้าเปิดเสา
ใช่ไหม ไป ต้อนรับมันหน่อยดีกว่า แค่ไปเกตอยู่นู้น
I wonder what we'll find over there.
เสาอยู่ตรงไหน
Over there. Let's get on that.
เคเบิล มี jump pad ป่ะพี่
Let's see what we have over here.
มันมีกล่องแดงอยู่หลังเรานะ
เอาเหรอเออว่ะ
กล่องแดงดีกว่า
ต้องรอมันเปลี่ยนเป็นแดงก่อนใช่ไหม
ต้องรอก่อนพี่
ทุรบูโส
เบม
ลองมาทางเนี้ย
เบม
Let's head that way.
เปิด
ปีดดูคนด้วยดูคนให้ด้วยดูคนให้ด้วยไม่ใช่ช่องกันอย่างเดียว โอ้แล้วก็บอกเรื่องรู้
นี่เหรอ
หมดแซมบิกเว้ย
มีอะไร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 
ลองโบลองโบลองโบ
I leveled up. Time to refine my skills.
ว้าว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 
Replicators coming in for a landing.
โอ้โหฮาวอก
Upgrade chosen. If only I could have taken both.
อยากเล่นฮาวอกไม่เล่นนานละมาสักหน่อยดิ
จะกระโดดไปถึงตึกนี้ไหม
What do you think is over here?
ไม่ถึง
แล้วทำไมพี่ไม่มาตั้งตรงนี้อะพี่
เออพี่ไม่ต้องนั้นนะ
เออถึงดิ เนี่ย
รูดเนี่ย
Let's head that way.
เสาเพิ่งหาย เสาแค่ไปเก็บเพิ่งหายนะ
We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go down, I'm not carrying you. Phoenix kit here.
เพียโอ้
นี่แค่ไปเก็บเพิ่งหายจริง ละ
Care package over there, just waiting to be opened. Welcome to the shop. I've got just the thing for you.
ตะขบ
เรือ อะไร
Mama's got you now. Remember who hooked you up? I've got your back.
ระเบิด ไปละ
Check it out. Care package coming in.
แค่ไปเกตเป็นอะไร
Throwing jump pad. The laws of physics would tell us that's probably gonna care package over there.
Let's go here. Optics here. Mid-range.
เซนเนลดีกว่าเว้ย
Helmet here. Level 3. Beautiful. We have a replicator coming in. Throwing jump drive.
เฮ้ยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้โห
ก็นึกว่าเสียงอะไร
เข้ามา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 
เฮ้ยไอระเบิด
โอ้โหเหี้ยปาระเบิดแม่นด้วย
มันไปแล้วพี่มันไปแล้วมันไปแล้ว ปอแตกเกือบดาว 60
45 seconds until the ring closes.
คานไปเลยพี่คานไป
We've got time, but not much. It's your lucky day. I've got you.
ปอแตก ดาวตายเลย
สวย
Recharging shields.
นึกว่าไออ่ะ
ไม่ใช่ ผมก็กำลังเอ๊ะเลยว่าอะไรวะ
เห็นเดินตามตูดกันมา
เออไคเบอร์ตรงกลาง
เฮ้ย นี่
I see an enemy.
ผมไปอยู่นู้นก่อน
Jump drive out.
ไหนเว้ยสู้ไม่ได้เว้ย
อ่ะเขาเก้าเลยนะ
R99 here. Jump drive out.
โอ้โหไม่เลย มุมเฮี้ยมากนั่นไง
Recharging my shields.
มึงอย่าโดด มึงไม่ต้องโดด เพราะมึงโดด กูก็ยิงมึงได้อยู่ดี รู้ไหมอะไรอยู่ในมือกู น้องโบยังไงล่ะ
มีบนสะพานมีตัววะ
Cracked an enemy shield. Shooting!
พี่ก๊อฟทำอะไรพี่ก๊อฟรอติใช่ไหมพี่
Target over there. Another squad
ที่มาเลย
โอ้โห
Reloading.
ต้องเล่นใต้นี้ว่ะ
This way. Let's go. Recharging shields.
บนสะพานตรงนู้นมีหมดเลยอ่ะ มีพี่มี
โดดไทยไปเลย
ใต้นี้ก็มีตีหนึ่งนะ บนนี้ก็มี
Enemy that way.
เราต้องไปเล่นมุมเนี้ย
This way, let's go.
โอ้เจ็บเจ็บ
ข้างในมีตัวนะข้างในมีตัว ข้างบนก็มี
เฮ้ย ปาระเบิดแม่นด้วยมึง
เอ้ยพี่ก๊อฟตัวดูดระเบิด
โอ้ อย่ามาอยู่ใกล้พี่
โอ้พี่โคตรพ่อโคตรแม่กันเห็น
อย่ามาอยู่ใกล้พี่
ริวเมียติไหม
ยิงที่หายเลยพี่ ไม่มีพี่
อยู่ใกล้
ตัวดูดระเบิด
เข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปเดี๋ยวผมเข้าไปพี่คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
มีแต่คนมาจากไหนมาแข่งกันเลยกู อะไรวะเนี่ย
มันดูดระเบิดอีกแล้ว
บอกอะไรพี่เนี่ย
โคตรดูดระเบิดเลยพี่
Let's do some justice.
พี่ก็ต้องไล่ออกไป
Belleza. Another beautiful piece. R99 here.
อย่าไปอีก
มาพี่ก๊อฟมาก่อน มาก่อนวิ่งวิ่งมาพี่จำแพทก็ได้
นิ่งๆนิ่งๆไว้พี่
ตัวบอมมันเนี่ย
Come with me. Over here.
ตัวปลอมพี่ตัวปลอมนิ่งๆไว้พี่นิ่งๆไว้นิ่งๆไว้
ตัวปลอมตัวปลอม
ฮันแน่
นิ่งๆไว้พี่นิ่งๆไว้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 
เมื่อกี้ทำไมพี่ไม่เอา R99 มาวะ เออนะ
Already in the next ring, I smell victory. Smells like...
นิ่งๆไว้พี่เดี๋ยวมันต้องเข้าทางนี้แน่ๆมีแน่ๆนิ่งๆไว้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  แค่ไปยิงตัวปลอมไว้กัน
อยู่ใกล้พี่ก๊อฟดีเหรอวะเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวระเบิดอะไรมาไม่รู้
ไม่เป็นไรพี่เราค่อยหนีเอาไง
นั่น
ของผมมี
นี่ไอ้ขี่ออกไปอยู่ตรงอื่นบ้างเลย
คนพ่อคนแม่ระเบิด
มันลงน้ำตัวหนึ่ง
เดี๋ยวมันก็มาพี่เดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันต้องเห็นเดี๋ยวมันต้องเห็นแบมบูผมก่อน
มัน
พี่รอให้
Bam! There goes a boozle, or something like that.
เราจะออกไงวะเนี่ย
นี่ไงพี่ จิบไลน์เหรอ
Zip line here.
โอ้โหแม่งเอา R99 ไปแล้วด้วย ลืมไปว่าแม่งเปลี่ยนเป็น Sentinel ก็ดี
เอากระสุนไหมพี่เอากระสุนไหม
ขอสักหน่อย
Ring's close.
เดี๋ยว
45 seconds.
ติดไว้ เราต้องบวกแล้ว
เอากระสุนอะไร กระสุนอะไรพี่มีเยอะนะ
Double Energy ตรงไหนออกได้มั้งวะตรงนี้ออกได้เหรอ
Let's see what we have over here.
บนหัวไงพี่ขึ้นไปแล้วก็เตะจ้า
We've got 30 seconds to get to the next ring.
เอ๋เลย
อ๋อ บนหัวลูดขึ้นไปเลยใช่ไหม
If you go down, I'm not carrying you.
ใช่มันรูดตรง
นึ กว่ามัน ลูดแค่นี้
I bet you'll find something good here.
แต่เอตัวเอง
จะเอ๋เลยพี่ขึ้นไปอ่ะ ต้องรอให้มันจังหวะแบบ บวกปุ๊บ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 แล้วเราค่อยขึ้นไปอ่ะ
พี่ปาระเบิดถึงปะวะ
เอตัวเอง
The ring's close.
สดดีอ่ะ สดดีแล้วอ่ะ อยากมาเดี๋ยวเมื่อไหร่มาทางนี้
ไอพี่ขึ้นข้างบนว่ะ ขึ้นข้างบนว่ะ
เอ้าอุ้ยโดนตัวเอง
เอานั่นไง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 
โซนไปดิไปดิ
ก็บอกว่าอย่าสน
เอายังเอายัง
ยังพี่ยังได้หน่อยได้หน่อยนึง ไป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 
อ่ะติดแล้วเร็ว
สอง
โอเคหนึ่งตัว
ตายครับ
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งตีอีกตีนึงอยู่ไหนวะอีกสองตีอยู่ไหน reload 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 ทางนั้นเสียงเอ้ยเสียงอยู่ข้างใต้เรา
ตรงขา
โอ้ยโอ้ยโดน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 
70
เจ็บหนักเจ็บหนัก
ไอ้ตีข้างใต้เราตายแล้วปล่อยไปเอาไอ้ตีหน้าเลยเดียว
ออกนอกนะ
โลบ้าไปเป็นโลบ้า
พี่มีระเบิดแล้วรูดระเบิด
ปาไปเลยพี่ปาไป
คนเล็งผมโยนก็บอก
มึงออกไปดิโผล่หัวมามึงโผล่หัวมามึงโผล่หัวมา โผล่หัวมา มึงโผล่หัวมา
เอาไปไหนแล้ววะไปหาพี่ก๊อฟ
อะไร เอา แค่ตัวเดียวเนี่ยพี่
โอ้ยพี่
แค่ตัวเดียวเนี่ยพี่
ทำอะไรอยู่แล้วมันก็ดีแต่กูเฉย
ยืนดูเฉยๆแล้วเมื่อกี้แบบ ไปแค้นมาจากไหนวะเนี่ย ไปแค้นกันมาจากไหน เฮ้ยเดี๋ยวนะชื่อนี้แหละมั้งไอ้ที่ปาระเบิดใส่พี่อ่ะ
เหนื่อยชิบหายเลยแรงเนี่ย